สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 2 ล้อเล่าเรื่อง พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์คู่ใจในตำนาน วันนี้เราจะมาพูดถึงมอเตอร์ไซค์ซีรีส์หนึ่งที่ได้รับการยกย่องว่าเป็น Lifetime Traveler หรือเพื่อนร่วมทางตลอดชีวิต ด้วยความทนทานขั้นสุดยอด ความสามารถรอบด้าน และดีไซน์ที่ไม่มีวันตกยุค นั่นคือ Suzuki DR-Z Series นั่นเองครับ ซีรีส์ DR-Z ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถมอเตอร์ไซค์แต่เป็นสัญลักษณ์ของความน่าเชื่อถือ ความเรียบง่าย และประสิทธิภาพที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นการลุยเส้นทาง Off Road สุดโหด การขับขี่ในเมือง หรือการเดินทางไกลข้ามจังหวัด ด้วยดีไซน์ที่เน้นฟังก์ชันการใช้งานและความทนทานทำให้มันครองใจนักบิดสายลุย และสาย Dual Sport มาอย่างยาวนาน วันนี้เราจะพาคุณย้อนรอยประวัติศาสตร์อันน่าสนใจของ Suzuki DR-Z Series ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการเป็นมอเตอร์ไซค์ Off Road ที่แท้จริง ไปจนถึงการเป็นตำนานที่ยังคงอยู่ในใจนักบิดทั่วโลก ช่วงที่ 1 กำเนิด DR-Z 400 และการสร้างมาตรฐานใหม่ เรื่องราวของ Suzuki DR-Z Series เริ่มต้นขึ้นในปี 2000 เมื่อ Suzuki ได้เปิดตัว DR-Z 400 สู่ตลาด ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์ Off Road ที่มาแทนที่ DR-Z 350 ที่ได้รับความนิยมมาก่อนหน้านี้ การมาของ DR-Z 400 ถือเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถมอเตอร์ไซค์ Dual Sport และ Enduro ด้วยการผสมผสานประสิทธิภาพของรถแข่งเข้ากับความทนทานและการใช้งานง่ายในชีวิตประจำวัน หัวใจของ DR-Z 400 คือเครื่องยนต์ 4 จังหวะ สูบเดี่ยว DOHC 4 วาล์วขนาด 398 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ ที่ให้พละกำลัง 39 แรงม้าที่ 8,400 รอบต่อนาที และแรงบิด 24 นิวตันเมตรที่ 5,800 รอบต่อนาที เครื่องยนต์นี้ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานเป็นพิเศษ และให้แรงบิดที่ตอบสนองได้ดีเยี่ยมในทุกย่านความเร็วทำให้สามารถปีนป่ายอุปสรรคบนเส้นทาง Off Road ได้อย่างง่ายดาย DR-Z 400 ถูกผลิตออกมาในหลายเวอร์ชันเพื่อตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกัน โดย DR-Z 400 รุ่น Off Road ล้วน เป็นรุ่นเริ่มต้นที่เน้นการใช้งานแบบ Off Road โดยเฉพาะ มาพร้อมระบบสตาร์ทเท้า หรือ Kick Start และน้ำหนักแห้งเพียง 113 กิโลกรัมเท่านั้น DR-Z 400 He รุ่น Enduro เป็นรุ่น Enduro ที่มาพร้อมระบบสตาร์ทไฟฟ้าทำให้สะดวกสบายในการใช้งานมากขึ้น และยังคงสมรรถนะ Off Road ที่ยอดเยี่ยมไว้ DR-Z 400S รุ่น Dual Sport เป็นรุ่นที่ถูกกฎหมายสำหรับการวิ่งบนถนน หรือ Street Legal โดยมีการติดตั้งไฟหน้า ไฟท้าย กระจกมองข้าง แตร และมาตรวัดความเร็ว มาพร้อมถังน้ำมันเหล็ก และมีการปรับจูนเครื่องยนต์ให้เหมาะกับการใช้งานที่หลากหลายมากขึ้น เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในหมู่นักบิดที่ต้องการรถคันเดียวที่ลุยได้ทุกที่ โครงสร้างของ DR-Z 400 เป็นแบบ Chromoly Steel Frame ที่แข็งแกร่งและน้ำหนักเบา ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบ Telescopic Fork ที่สามารถปรับแต่งได้ และด้านหลังเป็นแบบ Link Type Monoshock ที่ปรับแต่งได้เต็มรูปแบบ ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการซับแรงกระแทกบนเส้นทาง Off Road และให้การควบคุมที่มั่นคงบนถนน DR-Z400 ได้รับการยอมรับอย่างรวดเร็ว ในเรื่องของความทนทานและประสิทธิภาพที่ไว้ใจได้สูง ทำให้มันเป็นตัวเลือกที่ยอดนิยมสำหรับนักบิด Enduro Dual Sport และแม้กระทั่งนักแข่ง โดยไมค์ คิโดโรสกี้จากทีม Suzuki ได้คว้าแชมป์ World Off-Road Championship Series หรือ WORCS ครั้งแรกด้วย DR-Z400 ที่ได้รับการปรับปรุงพิเศษ ซึ่งเป็นการพิสูจน์ถึงศักยภาพของรถรุ่นนี้ ช่วงที่ 2 การขยาย line-up และ DR-Z 400 SM Supermoto หลังจากความสำเร็จของ DR-Z 400 ในกลุ่ม Off-Road และ Dual Sport Suzuki ก็ยังคงขยาย line-up ของ DR-Z Series เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ในปี 2004 Suzuki ได้เปิดตัว DR-Z 400 SM Supermoto ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ถูกออกแบบมาเพื่อการขับขี่บนถนนดำโดยเฉพาะ โดยเน้นความสนุกสนานในการเข้าโค้ง และสมรรถนะแบบ Supermoto DR-Z 400 SM มีพื้นฐานมาจาก DR-Z 400S แต่ได้รับการปรับปรุงที่สำคัญหลายอย่างเช่น ล้อขนาด 17 นิ้ว เปลี่ยนมาใช้ล้อซี่ลวดขนาด 17 นิ้วทั้งหน้าและหลัง พร้อมยางถนนหรือ Street Tires เพื่อเพิ่มการยึดเกาะถนน และประสิทธิภาพในการเข้าโค้ง โช้คหน้าหัวกลับ ติดตั้งโช้คหน้าแบบหัวกลับหรือ Inverted Forks ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ซึ่งช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของช่วงล่างด้านหน้า และให้การควบคุมที่แม่นยำยิ่งขึ้น ระบบเบรกที่ได้รับการปรับปรุง มาพร้อมระบบเบรกที่ได้รับการอัปเกรดแล้ว เพื่อให้มีประสิทธิภาพการหยุดรถที่ดียิ่งขึ้นสำหรับการขับขี่บนถนน สวิงอาร์มจาก RMZ ใช้สวิงอาร์มที่ถ่ายทอดเทคโนโลยีมาจากรถแข่งโมโตครอสอย่าง RMZ ซึ่งช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งและลดน้ำหนัก DR-Z 400 SM ยังคงใช้เครื่องยนต์ 4 จังหวะสูบเดี่ยว 398 ซีซี ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน และให้พละกำลังที่ตอบสนองได้ดีเยี่ยม ทำให้มันเป็น Supermoto ที่ขับขี่สนุก คล่องตัว และดูแลรักษาง่าย DR-Z 400 SM ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว ในกลุ่มนักบิดที่ชื่นชอบการขับขี่แบบ Supermoto และเป็นหนึ่งใน Supermoto ที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดด้วยครับ นอกจากรุ่น 400 cc แล้ว Suzuki ก็ยังขยาย line-up ของ DRZ ไปยังพิกัดที่เล็กลง เพื่อตอบสนองความต้องการของนักบิดมือใหม่ และนักบิดอายุน้อยด้วย โดย DRZ 250 เป็นมอเตอร์ไซค์ Enduro หรือ Dual Sport ขนาด 250 cc ที่ยังคงรักษาปรัชญาของ DRZ ในเรื่องของความทนทานและประสิทธิภาพที่ไว้ใจได้ เหมาะสำหรับการขับขี่ Trail Riding และเป็นรถฝึกหัดที่ดีเยี่ยม DRZ 125 และ DRZ 125L เป็นมอเตอร์ไซค์ Off Road ขนาด 125 ซีซี ที่ออกแบบมาเพื่อนักบิดมือใหม่และเยาวชน โดยมีทั้งรุ่นมาตรฐานและรุ่น L ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเล็กน้อยสำหรับผู้ขับขี่ที่เป็นผู้ใหญ่ DRZ 125 ขึ้นชื่อเรื่องความเรียบง่าย ทนทาน และเป็นรถที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเรียนรู้การขับขี่แบบ Off Road การขยาย line-up นี้ทำให้ Suzuki DR-Z Series ครอบคลุมความต้องการของนักบิดหลากหลายกลุ่ม ตั้งแต่ผู้เริ่มต้นไปจนถึงนักบิดที่มีประสบการณ์ที่ต้องการรถที่ทนทานและใช้งานได้หลากหลาย ช่วงที่ 3 มรดกและความนิยมที่ยังคงอยู่ แล้วอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ Suzuki DR-Z Series ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม และยังคงเป็นที่จดจำมาจนถึงทุกวันนี้ ประการแรกคือ ความทนทานและน่าเชื่อถือที่ไม่มีใครเปรียบเทียบได้ เครื่องยนต์ 4 จังหวะสูบเดี่ยวของ DRZ ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทน สามารถทนทานต่อการใช้งานหนักในสภาพแวดล้อมที่สมบุกบันได้อย่างเต็มที่ มีรายงานว่าเครื่องยนต์สามารถวิ่งได้หลายหมื่นกิโลเมตร โดยไม่มีปัญหาใหญ่ หากได้รับการดูแลรักษาอย่างเหมาะสม อะไหล่หาง่ายและมีราคาที่สมเหตุสมผลทำให้มันเป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานระยะยาว ประการที่ 2 คือ ความสามารถรอบด้านที่โดดเด่น DR-Z Series สามารถเปลี่ยนแปลงการใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่แบบ Enduro Trail Riding Dual Sport Supermoto หรือแม้กระทั่งการเดินทางท่องเที่ยวระยะไกล ทำให้มันเป็นรถที่คุ้มค่าและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันของนักบิด ประการที่ 3 คือ ความเรียบง่ายและดูแลรักษาง่าย DRZ ถูกออกแบบมาให้มีความเรียบง่าย ไม่ซับซ้อน ทำให้การบำรุงรักษาและดูแลรักษาทำได้ง่าย ไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีที่ซับซ้อนมากนัก ซึ่งเป็นข้อดีอย่างยิ่งสำหรับนักบิดที่ชอบการบำรุงรักษารถด้วยตัวเอง ประการที่ 4 คือ ชุมชนผู้ใช้งานที่แข็งแกร่งและเหนียวแน่น DR-Z Series มีกลุ่มผู้ใช้งานที่เหนียวแน่นทั่วโลก มีการรวมกลุ่ม จัดกิจกรรมและแลกเปลี่ยนความรู้กันอย่างต่อเนื่อง ทำให้รถรุ่นนี้มีชีวิตชีวาอยู่ตลอดเวลา และเป็นที่ต้องการในตลาดรถมือสอง แสดงให้เห็นถึงคุณค่าและมรดกที่มันได้ทิ้งไว้ แม้ว่า Suzuki จะไม่ได้มีการปรับปรุง DR-Z Series ครั้งใหญ่มาหลายปีแล้ว และบางรุ่นก็ยุติการผลิตไปแล้ว แต่ตำนานของมันยังคงอยู่ครับ DRZ ยังคงเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับผู้ที่มองหามอเตอร์ไซค์ Dual Sport ที่ทนทาน ไว้ใจได้และพร้อมลุยทุกสถานการณ์ มันไม่ได้เป็นเพียงแค่มอเตอร์ไซค์แต่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการผจญภัย เป็นรถที่สร้างความทรงจำดีๆให้กับนักบิดมากมาย และยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่หลงใหลในการเดินทาง และสำรวจเส้นทางใหม่ๆ สรุปแล้ว Suzuki DR-Z Series คือบทพิสูจน์ของความมุ่งมั่นของ Suzuki ในการสร้างสรรค์มอเตอร์ไซค์ที่ทนทาน ไว้ใจได้และพร้อมลุยทุกเส้นทาง จากการเปิดตัว DR-Z 400 ในปี 2000 ที่สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถ Dual Sport ด้วยเครื่องยนต์ 4 จังหวะสูบเดี่ยว ที่ให้พละกำลังและแรงบิดที่ยอดเยี่ยม พร้อมความทนทานระดับตำนาน การขยาย line-up สู่ DR-Z 400S ที่เป็น Street Legal และ DR-Z 400SM ที่เป็น Supermoto รวมทั้งรุ่นเล็กอย่าง DRZ 250 และ DRZ 125 ได้ตอกย้ำความสามารถรอบด้านของซีรีส์นี้ คุณสมบัติเด่นของ DR-Z Series คือความทนทานที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ความสามารถในการขับขี่ที่หลากหลาย ตั้งแต่เส้นทาง Off Road สุดโหด ไปจนถึงการใช้งานในเมือง และการออกแบบที่เน้นฟังก์ชันการใช้งานที่แท้จริง ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้มันเป็นมากกว่าแค่ยานพาหนะ แต่เป็นคู่หันที่ซื่อสัตย์ในการออกสำรวจโลกและค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ แม้ว่า DRZ จะไม่ได้มีการปรับปรุงครั้งใหญ่มานาน แต่คุณค่าและมรดกที่ Suzuki DR-Z Series ทิ้งไว้ ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักบิดรุ่นใหม่ๆ ที่จะออกไปค้นหาประสบการณ์บนเส้นทางที่ท้าทาย และยังคงเป็นที่ต้องการในตลาดรถมือสอง แสดงให้เห็นถึงสถานะของมันในฐานะตำนานที่ยังคงมีชีวิตชีวา สำหรับนักบิดที่หลงใหลในการผจญภัย การสำรวจโลก และคุณค่าของมอเตอร์ไซค์ที่สร้างมาเพื่อลุย DR-Z Series คือตำนานที่คุณควรจะทำความรู้จัก หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้คุณได้หวนรำลึกถึงความทรงจำดีๆกับรถคันนี้ หรือจุดประกายความสนใจให้คุณได้ลองค้นหา และสัมผัสกับเสน่ห์ของมันดูสักครั้งนะครับ วันนี้รายการสองล้อเล่าเรื่องต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์ในตำนานคันอื่นๆนะครับ สวัสดีครับ